พบ i, Pokémon, lockdown, cities. พบตัว enfin, ดีบ่เนาะตัวตีดยาวๆพบกัรโนตัวเดาบ่เนาะพบสัวตัวดีบ่เนาะพออบบพบตัวดีพออบบพบตัวดีบ่เนาะตัวเดาพบตัวตัวดีเนาะนักว่าพับกระดาษพับกระดาษพับสัวเข้าดาบ่เนาะกระดาษสัวเราเสกูบ่เนาะพับกระดาษเสกูเข้าดีพับกระดาษ สกูเข่าตีพออบพับกรออกระดอาสดาดพับกระดาษซสกูข่าตีพับกระดาษซสกูขาตีน่าจะควจะรมอบมอบข้าใจเลไอเดียบีบีโมอบให้รู้เลยเปลวยาจะรู้มอบรู้เลยเปลวยาได้มอบให้รู้เลยเปลวยารู้มอบรู้เลยเปลวุยาได้มอบมอบปีกันดีป่เนาะมอบมอบปีกันดี มออบมอบไอ้ที่เฮามาเสียတို့ high ส่วนอันนี้ต้วยพี่တော့ต้มโลยาได้ mop high โหลเลยเจอโลยาได้เปก้านตีบ่เนาะน้านุกจิเมมอบลงวชติบ่เนาะวชติส่วนอันนี้โหลမျိုးพี่ยาโดดได้ขาจายเนาะไอ้เหล่านี้วชะดาမျိုးอะมอบลงโหลๆเจอโลยาได้บ่เนาะฮอมออบมอบลออุงอลงมอบลงวชติบ่เนาะวชติ หมอบมลองงลงมอบลงวัจฉาติบ่เนาะวัจฉาตินอกพี่တော့รดรับทรงรบรับทรงสุดเนาะกาอโจปุบ่เนาะอโจปุกาโห่ပြောดาบ่เนาะอโจปุกาโห่รดรับทรงรับรับทรงสุดเนาะอโจปุการอทรดรออบรับซองงสูงมเอะทรง မတော်ရပ်သုံးဆိုတော့အချိုးပိုကောက်ပြောတာဖြစ်ပါတယ်နော်မတော်ရပ်ပြုံးဆိုတော့အချိုးပိုကောက်ပြောတာဖြစ်တယ်နော်အော်ဒီနေရာမှာဆိုရပ်ဆိုတာကြတော့အာလက်ခံတာလို့လည်းပြောလို့ရတယ်လို့ဂျိုးတာလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဂျိုးတယ်၊တွားဂျိုးတယ်၊လာဂျိုးတယ်အဲ့လိုမျိုးပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်โอเคနော်ဒါဆရာတစ်ခါလောက်ပြန်ပြီးတော့ဖပြပြပြပေပေါ့နော်ပထမတလုံးကကြတော့ခမောက်ခမောက်ကိုငေါ့ငေါ့ 2D ปีตีจอบจอบเป้าตูจอบจอบงาพันตีจับปลาจับปลานนนตีตัวโมเกสปีตีจูบจูบใจตีชอบชอบใจตีเร็กพอนะ่อในใจเดาวนะ้ตบตบ ถั่วซาเสวซาเลดถวตะเกียบตะเกียบอตเตยยงทีตับอาเซบตับอาเซบเป็นเนื้อมียทะเลสาบทะเลสาบตะ,ะเลดีทับทีมทับทีมชีดตัวตีนับนับสับยอเห็นโฉน้ำซุปน้ำซุปเน,นื้อติ๋วบีบบีบอตว่ยเจง ประสบการณ์ประสบการณ์ตุ้ยดีพบพบสกูตเขา้าดีพับกระดาษพับกระดาษไปการดีมอบมอบวาชาิดีมอบลงมอบลงอจ๊ปุกการ,ระดับส่งระดับส่งอาดาโซกคุเสีย ဖပြပေးလိုက်တဲ့ဝဟရာတရပါနော်ဆက်လုံးလေးတွေကမဲကောပါတာအိုစုမှာပါတဲ့စကလုံးလေးတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီထိုင်းစသင်္ဂဆာကိုလဲလိုက်တဲ့ခါကျရင်ပေါ့နော်အတေကာအများဆုံးအာဘလက်တွင်းမှပြောတဲ့စကလုံးလေးကိုပုံတိချလေးမှတ်ထားပြီးတော့လက်တွင်းမှပြောပြီးတော့မှစကားပိပိတတာပေါ့နော်ဖတ်အောင်ဖတ်ပြီးတော့ပြောပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်ကို့အတွက်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ထိုင်းစကားကျွမ်းကျင်တူတယ် နော်ထိုင်းစာကိုရှိရှိမြမြဖတ်နိုင်တဲ့သူတွေဖြစ်လာမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီနေ့သင်ခန်းစာလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲသင်တန်းသားတွေအားလုံးမင်္ဂလာပါ sorry ครับ